<coughs> จักบาทก่อนนะ สบายดีพี่น้องป้องไป พี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามาชมช่อง Sawai ฟรีสไตล์เด้อพี่น้อง มีผ้าส้มดอกไม้สวยๆ สีทองเหลืองอารามอารามงามๆ ดอกไม้มงคลเพิ่นว่า ทองอุไรทองอุไร สวยงาม สวยงามอีหลีอรอกระดอกระเดีย แมงไม้แมงภูก็อยากมักตอมเพื่อนพะนะ แมงผีเสื้อต่างๆ ตอมดอมดอกไม้สวยๆเด้อพี่น้องปองไป อันนี้คือดอกทองอุไรเด้อพี่น้องท่านผู้ชม ออกดอกตลอดปี โดยเฉพาะหน้าหนาว ทนแดดทนฝน ทนแล้ง สำหรับต้นทองอุไร สำหรับการเพาะพันธุ์ก็ใส่ยอดไปซ้ำปักซ้ำ ใส่ยอดประมาณนี้ไปปักซ้ำใส่ถุง การเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ใส่ยอดไปเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ ครอบแน่นพนะ ตัดยอดเสียบเสียบใส่ถุง ใส่ยาบำรุงบำรุงราก ผสมเครื่องดื่มผสม กะปิเข้าไป อูมามิเข้าไป น้ำตาลเข้าไป เลี้ยงรากสูตรเลี้ยงรากครับ ตัดประมาณนี้ยอดประมาณนี้ ไปซ้ำใส่ถุงไว้ประมาณเดือนหนึ่งก็จะออกราก ขยายพันธุ์การปลูกต้นทองอุไร มื้อนี้มาอัปเดตมาเบิ่งดอกสวยๆงามๆก่อนเด้อพี่น้อง ทองอุไรสวยๆ ทองอุไรสวยๆ แมงภูตอมดอก ฟังเสียงแมงภู ตอมดอกทองอุไร แมงภูตอดปวดเด้อพี่น้องป้องไป ปวดก็มาต่อ ปวดก็แตน ตัวดำๆ เจาะอยู่ตามไม้ไผ่ นี่คือตัวแมงภู่แมงพลู กินน้ำหวานของดอกไม้ ของสอบของโปรดเพิ่น กินดอกนั้นไปกินดอกนี้ ผสมเกสร ตัวแมงภู่มันตัวแมงตัวเมียที่ตัวผู้ ตัวผู้ตัวเมียเอิ้นแมงภู่บ่ล้น สวยๆงามๆ